สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลคัดเน้นๆให้ทั้งหมด 3 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดให้นะครับผมก็เป็นบอลไทยก่อนเลยนะครับผมไทยชุดใหญ่นะผมเจอกับทางซีเรียนั่นเองนะครับผมไทยนะผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ต้องพูดตามตรงว่าถามว่าฟอร์มดีไหมก็ใช้คำว่ากลางๆแล้วกันนะผมก็ชนะไป3เสมอ1แพ้ไป1แต่ว่ากลางไปทางดีนะผมแล้วก็ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วนะผมไทยก็มาตรฐานไม่ได้แย่ขนาดนั้นในอาเซียนก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่เพราะนัดล่าสุดก็ชนะเวียดนามมาด้วยกลับกันนะครับผมกับทางซีเรียที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการของเขานะผมเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยนะผมแพ้มา 5 นัดติดแล้วนะครับก็ถือว่าฟอร์มย่ำแย่มากแต่ถ้ามองเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมาก็ต้องบอกเลยว่าเจอกันมา 2 ครั้งนี่ไม่มีผลกันทั้งนัดเลยนะครับผมก็จบที่เสมอ 1-1 และ 2-2 ก็คือเสมอกันไปทั้ง 2 นัดเลยแต่ถ้ามองในเรื่องวันนี้จริงๆนะครับผมความพร้อมของไทยก็ถือว่าดูดีนะครับผมนักเตะก็ได้อาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายไปบ้างนะครับผมแต่ก็ยังเป็นชุดเดิมที่เรารู้จักกันอยู่นะครับผมแต่ถ้ามองวันนี้จริงๆนะถามว่าไทยจะแพ้ไหมผมมองว่าโอกาสแพ้น้อยมากเผลอๆมีกลับมาชนะด้วยนัดนี้ผมขอมองไปที่ทีมชาติไทยน่าจะจบได้มากกว่าให้จิ้มไปที่ทีมชาติไทยได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็นกาตาร์เปิดบ้านต้อนรับการเป็นอย่างทางทีมชาติไทยนะผมเป็นบอลU23นั่นเองนะครับกาตาร์นะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะผมชนะ1เสมอ2แพ้ไป2นัดล่าสุดก็แพ้ UAE มาด้วยนะครับผมแพ้ไป 1-0 แต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มในการเล่นในบ้านอย่างเดียว7นัดหลังสุดก็ใช้คำว่าชัยชนะใครไม่ได้เลยนะผมก็ถือว่าฟอร์มในบ้านก็ยังดูย่ำแย่นะครับส่วนไทยนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการนะครับผมชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะผมแต่ฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวก็ต้องพูดตามตรงว่าชนะเพียงแค่นัดเดียวที่เหลือแพ้ไปหมดเลยนะครับ4นัดแพ้จีนแพ้เวียดนามนะครับผมก็คือว่าเจอเวียดนามเนี่ยแพ้หมดเลยแล้วก็แพ้สิงคโปร์อีกนะผมฟอร์มไปเยือนของไทยก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมา3ครั้งนะครับผมก็เป็นไทยชนะ1ครั้งนะครับผมกาตาร์ชนะ1ครั้งแล้วก็ไปเสมอ1ครั้งแต่นัดล่าสุดเนี่ยเป็นกาตาร์ชนะไปนะผมก็ถือว่ากาตาร์ทำได้ดีกว่าในเรื่องนัดล่าสุดชนะไปได้ 1-0 แต่ถ้ามองวันนี้นะผมก็ต้องพูดตามตรงว่าไทยU23 ก็ไม่ได้คุณภาพดีขนาดเพราะว่าส่วนมากนักเตะ U23 เนี่ยก็จะไปอยู่ชุดใหญ่กันหมดแล้วนะครับผมแล้วมาเจอกับกาตาร์นะครับผมที่มีมาตรฐานในเรื่องเกมโดยรวมถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีจ๋าถึงขนาดนั้นแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานตัวนักเตะความสูงใหญ่ของนักเตะและรูปร่างนักเตะเนี่ยทางกาตาร์ดีกว่านั่นเองนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่ากาตาร์น่าจะเก็บชัยไปได้มากกว่านั่นเองนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่กาตาร์ไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมก็เป็นคู่สเปนเปิด แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นคู่สเปนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางนอร์เวย์นั่นเองนะครับสเปนนะครับผมก็ไปตกรอบนะผมโดยการที่แพ้จุดโทษโมนาโกนั่นเองนะผมแต่ก่อนหน้านั้นชนะญี่ปุ่นมาได้นะครับผมเสมอกับเยอรมนีแล้วก็ชนะจุดโทษมาก็ถือว่าจังหวะของทางสเปนเนี่ยถามว่าดีไหมมันเป็นทีมที่รู้สึกว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายแล้วผมเพราะว่าตอนนี้ ขาดหลักๆ คือในเรื่องแนวรุกแล้วผมที่ยังขาดตัวเฉียบคมไปนะครับผมกลับกันนะครับผมกับนอร์เวย์ที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ในปีที่แล้วก็ตกรอบในรอบแบ่งกลุ่มไปนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดพลาดเยอะมากนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมสำหรับคู่นี้ที่เคยเจอกันมา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทางสเปนนะครับผมไม่เคยแพ้กับนอร์เวย์แม้แต่นัดเดียวนะผมก็เจอกันมา 4 ครั้ง ชนะไป 3 และเสมอไป 1 นะครับแต่วันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าทางสเปนเนี่ยแอบเปิดมาเยอะมากต้องจบให้ได้ถึง 2 ประตูเท่านั้นถามว่าเยอะไหมเยอะเกินไปครับผมมองว่าความเฉียบคมในการจบสกอร์ของทางทีมชาติสเปนเนี่ยก็ยังดูขาดหายอยู่ แล้วมาเจอกับนอร์เวย์ที่เวลาเจอทีมใหญ่มักจะแพ้เกมรับอย่างนี้ ผมมองว่านอร์เวย์ไม่น่าแพ้ขาดถึง 2 ประตู เต็มที่ก็แพ้แค่ประตูเดียวให้มองไปที่นอร์เวย์อีกหนึ่งทีมได้เลยนะครับวันนี้ก็คัดไปเน้นๆทั้งหมด 3 คู่นะครับผมแต่อย่าลืมว่าเราจะมีไลฟ์สดพูดคุยกันเวลา 2 ทุ่มนั่นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครที่อยากเป็นครอบครัวด้วยกันอยากมาเข้ากลุ่มด้วยกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับ